ดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังทวนทวนฟังกันหน่อยนะ เนื่องจากว่าวันนี้แฟนไปสอบอะไรวะ สอบทำงานอะ แล้วก็ไม่ได้โทร ไม่ได้โทรไปอวยพรก่อน เพราะว่าตื่นสาย ก็เลยจะมาร้องเพลง เพื่อไถ่โทษ แต่ว่าเขาอาจจะโกรธกว่าเดิมก็ได้ <laughs> พอฟังแล้ว โอเค สาม สี่ เหงาหัวใจจนอาจจะหนาว ข้างกายรู้สึกปวดร้าว จนมันคิดล่องลอยออกไปแสนไกล พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไร ใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมาย ถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ก่อนหลับตาลงสักครั้ง ก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน ปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า เธอก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ โอ้เหงาที่ใจจนอาจจะท้อ มืดเกินจนเปลี่ยวอยากขอ อยากจะขอให้ใครจูงมือข้างกาย มันคงดีจะมีมือใครคนนั้น คนที่พร้อมจะคอยอยู่เคียงข้างกัน ถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ก่อนหลับตาลงสักครั้ง ก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน ปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า เธอก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมจะอยู่ข้างเธอ พอดีมีเพื่อนที่แสนดีที่สุดอีกคนหนึ่ง พอดีมีอยากพามาแนะนำให้คุณได้คิดถึงว่าเพื่อนคนนี้มีชื่อและนิยามแบบซึ้งๆ เรียกสั้นๆง่ายๆคือลมหายใจ ทั้งที่จริงๆเขาอยู่กับคุณมานาน ทั้งที่จริงเขาอยู่กับคุณตลอดเวลา คุณไม่ได้เพียงอยู่คนเดียว แค่เพื่อนคนนี้ฝากบอกว่าอาการเหงาๆก็แค่ผ่านมา เดี๋ยวก็ผ่านไป และผ่านไป โอ้ ปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า เธอก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจก่อนหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า เธอก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอโอ้ ขอโทษนะที่ไม่ได้โทรไปอวยพรก่อน ไม่ได้ลืมแต่ว่ามันตื่นสายอ่ะ บ๊ายบาย เพิ่งหัดร้องวันนี้เสียงทุเรศหน่อยนะบ๊ายบายจุ๊บ